สวัสดีครับ คนหัวเห็ดฟาร์ม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปวิดีโอการทำเห็ด นะครับ ด้วย ฟางข้าวนะครับ ก็ฟางข้าวของเราเนี่ยก็ หมักมาแล้วเป็นเวลาหนึ่งวันนะครับ หมักด้วยน้ำปูนขาว ทำไมต้องมาทำ ด้วยฟางข้าวนะครับ ก็ ช่วงนี้ไม่มีขี้เลื่อยนะครับ ก็เลยอยากทดลองดูนะครับ หาวัตถุดิบนะครับ ใกล้ๆบ้านที่มันหาซื้อง่ายๆนะครับ แต่ว่าถูกไหมมันก็ไม่ถูกครับ ก้อนละสามสิบกว่าบาทนะครับ ก็มาลองดูนะครับ ว่าหนึ่งก้อนเนี่ยเราจะได้ผลผลิตเท่าไหร่ แล้วก็ คุณภาพจะเป็นอย่างไร นะ ส่วนมากที่เห็นเห็นเขาก็ทำเป็นเห็ดนางลมนะครับ นางนวลอะไรเหล่านี้ เห็ดฟางนะครับ ฟาร์มคนห้อย อ่า คนหัวเห็ดฟาร์มของเรานะครับ ก็เลย ทดลองนะครับ ในการ เพาะ ด้วยฟางข้าว นะครับ เพาะด้วย อ่า เพาะเห็ดนางฟ้าด้วยฟางข้าวนะครับ โดยการโรยเชื้อเป็นชั้นๆไป ฝากติดตามนะครับว่าผลผลิตจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้เรา ทำไปได้แล้ว สามสิบ กว่าก้อนนะครับ เนื่องจากไม่มีเวลา เย็นมาถึงจะมาทำนะครับ วันหนึ่งก็ได้ประมาณ สิบ กว่าถุง ครับ ถุงที่ใช้ก็เป็นขนาด สิบสองคูณสิบแปด นะครับ ก็เป็นถุงที่เราเอามา ชั่งเห็ดขายนะครับ ถุงละหนึ่งโล หนึ่งโลนี่นะครับ แต่เราเอามาอัดก้อนนะครับ ได้ สองโลครึ่งถึงสามกิโลนะครับ อัดก้อนแล้วนะครับ ถ้าผลผลิตออกมาดีนะครับ เราก็จะมา ทำคลิป แนะนำหรือสอนนะครับ ให้ทุกท่านเอาไปทำ กันนะครับ ก้อนที่ทำไปแล้วเนี่ยครับ ก่อน สองสาม วันนี้ก็มีเริ่มเดินนะครับ ครับ ก็จะมี การแบบเซอร์ไพรส์เลย นะครับ เรามีการทดลองแบบแห่งแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้มั้ง เราเอาเห็ดลมนะครับ เห็ดลมป่านะครับ มาขยายเชื้อ มาเพาะด้วยฟางลองดูนะครับ ตอนนี้เราทำไปแล้ว เชื้อกำลังเริ่มเดินเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผลผลิตจะดีไหม หรือจะเป็นอย่างไรนะ ตอนนี้ก็ต้องใช้เวลานะครับ เชื้อเห็ดลมนี่ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะครับ ส่วนเห็ดนางฟ้าก็ประมาณหนึ่งเดือน แต่เราจะมา ถ่ายคลิปนะครับ ดูความคืบหน้าของเชื้อ ดูการเดินเชื้อนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ทุกสัปดาห์ จนกว่าจะเปิดดอกนะครับ พอเปิดดอกแล้วเราก็จะมาดูกันว่า เห็ดจะออกมาอย่างไร ผลผลิตประมาณไหน หน้าตาเป็นอย่างไร รสชาติดีไหมนะครับ ส่วนนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ วิธีก็การอัดนะครับ อัดไม่ต้องแน่นเท่าไหร่นะครับ แน่นมากถุงก็แตกนะ นอกจากถุงมันบางมากเลย นะครับ ทำคนเดียวนะครับ ตอนนี้ ลูกก็ไม่ค่อยสบายนะครับ ส่วนภรรยาก็เลี้ยงลูกน้อยก็เลย ใช้เดียวนะครับ ฟาร์มของเรานี่ตอนนี้ก็เริ่มตั้งใจนะครับ พัฒนา กระบวนการผลิตต่างๆนะครับ แล้วก็ คาดว่าจะเปิด อบรมได้ อีก ก็ประมาณปีหน้านะครับ ตอนนี้ปีนี้เรา พยายามมา ทดสอบ การผลิตกันนะครับ ให้ เห็ดมันออกมามีคุณภาพเวลาหลายๆท่านมาเรียนรู้มาทำจะได้ไม่ต้องไป ไปอะไรมากมายนะครับ มาถึงก็ทำได้เลยนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ ติดตามนะครับ คนหัวเห็ดฟาร์มนะครับ บายช่างสนนะครับ ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิปดีๆมาสอนทุกท่าน สำหรับคนที่อยากจะมีเห็ดกินนะครับ แล้วก็ อยากจะมีรายได้จากการทำเห็ดขายนะฮะ ก็ ทำเห็ดรายได้ดีพอสมควรนะครับ ไม่รวยแต่มีกินทุกวันแค่นั้นนะฮะ ทำเห็ดไม่รวยแต่มีกินทุกวัน เนื่องจากเห็ดมันออกให้เรากินทุกวัน มันไม่มีเวลาพักผ่อนนะครับ เราต้องพักผ่อนกลางคืนเรานอนกลางวันมัน
เวียไปปิดร้านดิเวีย
อ่า กลางคืนเรานอน
ไปแล้วเวียเอ้ย
มันไม่นอนครับ มันออกให้เราเก็บนะครับ ฝากติดตามด้วยครับผม